Okay. Yeah, when you're on the platform, you begin with bottom. Top is still straight. You save. Do the loop, and now watch it X. In the beginning, once you meet them opposite, so one you open with this finger, one with this. You don't need to twist them anymore. Watch it, watch. Change. Next stage. Ma uh, <laughs> ah. This one behind, put two hands here, walking do here. Do Don't touch anything here. Don't touch here. Don't touch those. Just wait a moment, a moment. Yes, carabins behind, take the rope and walk. Continue one by one. One. Muay Thai. Muay Thai. Muay Thai. Who's strong? Huh? b e h i ไฮ Two h a n don d touch t here don touch t don touch t Two hand. walking ตอนนี้เทรนนิ่งครับเทรนนิ่งทุกคนที่มาต้องเทรนหมดนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าจะเล่นยังไงนะครับเล่นยังไงเราจะมีคนสอนให้นะครับทุกคนนะครับทุกคน So once again, this hand always here. Cable do not touch. These two do not touch. With this right hand, in the end, you catch the loop and stop. Oh, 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 don't know, end So here, you do not jump, sit down, relax. You put your legs up and go. ันนี้คือสตาร์ทของพวกเรานะครับของชุดนี้นะครับ5ท่านเล่นโปรแกรม35แพลตฟอร์มนะครับนำโดยครับครูเบิร์ดครับผมครูเบิร์ดต่อไปเป็นครูวันครับครูวันอ,อินสตัคเตอร์ครับ,ต,รบต่อไปครูมุกครับครูมุก อันนี้เป็นเด็กใหม่ครับเด็กใหม่ <laughs> เด็กใหม่ครับคอยติดตามนะครับคอยช่วยเหลือทุกอย่าง,าต,ต,งตามมาติดๆนะครับสองท่านครับตามมาติดติคนสุดท้ายนะครับคนสุดท้ายกําลังเดินอยู่นะครับคนสุดท้ายวิดีโอวดีโ Sibly my friend. Sibly. Yes, sir. Okay. Yes. One more. One more, one more, one more. One more. No, no. Uh yes, yes. ตอนนี้กำลังรอสามคนนี้อยู่นะครับสามคนนี้อยู่คนสุดท้ายรู้สึกว่าจะรือรู้จักการเล่นดีเป็นพิเศษ โอเคครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้แขก5ท่าน35แพลตฟอร์มเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับปลอดภัยทุกอย่างนะครับกำลังลงมาแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวดูวิวไปก่อนนะครับให้ดูวิวไปก่อนนะครับ,นนรบมาแล้วนะครับมาแล้ว โอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ